เรามาดูดวงรายวันของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำวันที่ 31 สิงหาคม 2566 นะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้นะคะ คุณจะได้เจอเพื่อนเก่าคนรักเก่าจะมีคนมาหานะคะ ใครที่รอข่าวดีจากทางไกล จะได้รับการติดต่อ คุณมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ระวังนิดหนึ่งช่วงนี้มีโอกาสได้ไปติดต่อสถานที่ราชการนะคะ หลายๆคนระวังสุขภาพนะคะ มีเกณฑ์ได้ไปพบหมอนะคะ งานหนักงานเยอะนะคะ ช่วงนี้ต้องแบกรับปัญหาแบกรับภาระค่อนข้างเยอะ หลายๆคนกำลังมองหางานใหม่ มองหาช่องทางใหม่ๆ ในการสร้างรายได้ อยากจะเปลี่ยนงาน คิดจะเปลี่ยนงานนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ใครที่จะไปติดต่อเจรจานะคะ มีโอกาสที่จะได้ไปนะคะ ติดต่อเจรจา หรือติดต่องานนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการพูดคุยนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะคือเลขท้ายบัตรประชาชน แล้วก็เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ของคุณให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดงนะคะ สีแดง สีเขียว สีเหลืองให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณนะคะคือ 281 นะคะ 281 แล้วก็ 289 นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ